我们现在也有直播，
来
靠近一点，靠近一点，然后大家声音要大一点哦。
สวัสดีค่ะคุณพี่ล่าม
ต้องเสียงดังๆหน่อยนะคะ
ครับ
เอาเริ่มค่ะ
เอ่อคนฝั่งนู้นไม่เห็นค่ะ เอาให้น้องน้องน้องหน้ามาหน่อยขยับหน้าได้ไหมคะประมาณนี้ได้ไหมคะพี่พี่
ได้ค่ะ
โอเค present three two one 大家好，我们是 NexT N T one。
ไม่ทราบเป็นไงบ้างกับงานสงกรานต์ปีนี้ที่พารากอน
今年来百丽宫商场是什么样的感觉？
ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่สุดๆเลย เพราะพวกเราก็เพิ่งเดบิวต์กันได้มาไม่กี่วันเองครับ แล้วมีงานที่ใหญ่มากๆ แล้วต้องขอบคุณสยามพารากอนที่ช่วยเอ่อเชิญพวกเรามาได้แสดงให้แฟนๆหรือหน้าสาธารณชนได้ชมกันครับ
เตรียมความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ความพิเศษ ความพิเศษผมรู้สึกว่าพิเศษก็คือพวกเราทั้งหมด เจ็ด คนเนี่ยได้ยืนด้วยกันบนเวที ผมรู้สึกว่าแค่นั้นก็พิเศษมากพอแล้วครับ
แต่เป็นเอก stage ที่เตรียมมาแบบเปียกหรือเปล่า
อืมต้องรอชมดีกว่า ผมว่าอันนี้เรื่องนี้ต้องรอชม
เป็น stage แรกที่ในประเทศไทยที่ตั้งแต่หลังจากเดบิวต์มาเป็นไงบ้างความรู้สึก
Who Who want to ชมไหม
Uh, for me, I think it's been it's always a pleasure to go back home to Thailand and come from come like being able to perform here in front of all the fans. So for me, it's uh, definitely an experience. This is our first stage as NexT in Thailand,
Yeah.
And I know that in the future we'll come back here often because we have so many people who love us. And yeah, we can't wait to perform for you guys today, and we'll give it our all today.
ไหนๆก็เป็น stage แรกเนาะอยากให้ทุกคนแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
โอเค introduce yourself
ให้แฟนๆรู้จัก
自我介绍。
โอเค ผมก่อนก็ได้ครับ大家好，我是 NexT Don นะครับ
大家好，Hello，สวัสดีครับ我们是我们是我是 Taio สวัสดีครับชื่อไทโอครับ Hello, my name is Taio from Thailand.
大家好，我是 NexT 胡月涛。
大家好，我是 NexT 申一胜。
大
家好，我是 NexT 唐奥马，萨瓦迪卡，我们是 NexT 当我卡。
大家好，我是 NexT 的熊林景雄。
萨瓦迪卡，我是 NexT 姚子豪。
เข้าแล้วใช่ไหมฝากผลงานอ่ะอยากอยากถามสมาชิกคนอื่นในวงนะกับคำว่างานสงกรานต์ในเมืองไทยเป็นไงบ้างกับสงกรานต์
你们第一次来体验泰国泼水节都是什么样的感觉？
我觉得非常非常的激动，能在宋干节期间来到暹罗百丽宫跟大家见面，然后希望一会儿我们可以玩得开心。
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเทศกาล สงกรานต์กับทุกคนในวันนี้ที่พารากอนแล้วก็อีก stage ต่อไปอีกไม่นานหวังว่าทุกคนจะมาสนุกแล้วก็ enjoy ไปด้วยกันนะคะ
แต่เมื่อกี้เห็นเมื่อเห็นคลิปเนาะว่าวันนี้เราได้มาแบบว่ามาขึ้น stage มาลอง
Sound check
sound check กันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่
ช่วง sound check
ผม โอเคก็ผมรู้สึกว่าวันนี้ sound check ค่อนข้างที่จะ ปลาบปลื้มในตัวแฟนคลับทุกคนดีกว่า เพราะว่าต้องยอมรับครับว่ามันทั้งร้อน แล้ววันนี้ก็คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มายืนรอพวกเราจริง ๆ ผมก็อยากจะทำให้ โชว์ที่จะถึงนี้ทำให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราครับ
อยากถามสมาชิกคนอื่นนะว่าเห็นเห็นงานสงกรานต์ในวันบ้านเราแล้วเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกความสนุกครึกครื้นอะไรขนาด
其他中国成员，其他中国成员，熊和胜听一下，就是他们问你们第一次来体验泼水节是不是？然后觉得我们泰国这边的泼水节气氛怎么样？你想回答？
เออ
呃，我觉得就是，呃，非常热闹，然后大家可能就是彼此不认识的人也会当成朋友一样相处。就昨天看到路上不认识的人，就会也会互相来玩水，我觉得这样子气氛特别好，很和谐。
อืม โอมารู้สึกว่าไม่เคยเห็นเลยแบบเทศกาลแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจมากที่ได้มาสัมผัส แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่คนที่ไม่รู้จักกันสามารถสาดน้ำกันบนถนนได้ เป็นครั้งแรกที่น้องเห็นน้องรู้สึกว่ามันบรรยากาศมันอบอุ่นมากๆเลย
Welcome to Thailand.
แล้วก็รู้สึกสนุกตามไปด้วย
เป็น
ใครใครโดนสาดกันบ้างครับ
你们都被泼水了吗？都被泼水了吗？今天
呃，
哇，
有了，น้องฉงน้องฉงโดนแล้วค่ะ
อ่ะเป็นไงความรู้สึกประสบการณ์
ตอนโดนสาด
การโดนสาด
什什么样的感觉？被泼水的那个？
就是走在路上突然被泼，然后就感觉就是一激灵，
น้องรู้สึกว่าตกใจนิดนึงตอนที่โดนสาดน้ำรู้สึกตกใจไปนิดนึงแต่ว่า
就是突然吓一跳，
happy มากๆ
มีใครเคยมาเที่ยวงานสงกรานต์บ้านเราบ้างไหมก่อน
然后
你们之前都来过来体验过我们泼水节吗？有有没有人来过？都没有，都是第一次。
หน้านี้
嗯，对对。
ไม่มีเลยค่ะครั้งแรกทุกคน
เออ
แล้วแบบไทโอกับดอนนะคะเคยแบบเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับสงกรานต์ไหม
ก่อนหน้าพี่เออ แนะนำบ้างไหม
他俩有没有跟他们分享一下泼水节的气氛？
อืม แน่นอนครับ
เออ
有吗？
ถ่ายถ่ายทอดประสบการณ์อะไรเพื่อนๆฟังบ้างก็แบบ
แน่นอนผมยินดีแบบว่า represent in Thailand มากๆแล้วผมผมบอกตลอดว่าที่เนี่ยการเล่นน้ำอ่ะมันแบบว่าสนุกมากๆ
<laughs>
แล้วที่สำคัญคือการปะแป้งอ่ะบางคนอ่ะถ้าถ้าทุกคนได้สังเกตจริงๆอ่ะจะมีบางคนที่พอกไปทั้งตัวเลยนั่นแสดงว่าคนนั้นคือฮอตมากๆ ที่ผมเคยบอกเขาไป
แสดงว่าตอนนี้คือรอดูเลยว่าใครจะโดนปะแป้งมาก
ใช่ต้องรอชมเลยครับ
ส stage บนเวทีวันนี้เปียกแน่นอนเตรียมพร้อมกันขนาดไหนครับ
เอ้ย พร้อมสุดๆครับ ทุกคนพร้อมที่จะเปียกเพราะทุกคนมีผ้าเช็ดตัวรออยู่แล้ว
อ่า
งั้นเมื่อกี้พูดถึงปะแป้งอะค่ะอยากให้แต่ละคนอะพูดว่าถ้าสมมติว่าโดนแฟนๆปะแป้งอะค่ะอยากให้ปะตรงส่วนไหนกัน
如果你们被粉丝擦粉的话，希望他们在哪个身体或者是部位擦，都选一个。被粉丝擦粉的话，一个就好了，谁来说？
嗯，不
山山
啊，是，呃，擦脸上嘛，因因为呃对，因为昨天呃我其实来玩了，然后他们想擦我，我让我没让，但是就擦脸上。
อ๋อเมื่อวานก็โดนปะไปแล้ว น้องเชิญบอกว่าอยากให้ปะตรงแก้มใช่บนหน้าค่ะ
เอาผลงานตั้งแต่นี้อ่ะเราจะได้ติดตามกันสำหรับ
作品
รวมกับที่งานที่จีนได้ไหมที่จีนไหมครับ
อ่าเราเพิ่งไปขึ้น stage แรกแล้ว Waterbomb เป็นยังไงบ้างคะ stage แรก
海南的舞台都是什么样的感觉？谁来回答
อะดอน
谁还没回答？
เอาที่ที่จีน stage แรกค่อนข้างที่จะเกินคาดสำหรับพวกเรามากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเวทีค่อนข้างที่จะใหญ่พวกผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมารอต้อนรับพวกเราเยอะมากขนาดนี้จริง ๆ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบ success ในส่วนส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันจะมีคนรู้จักพวกเราไหมทุกคนจะแบบว่าให้กำลังใจพวกเราไหมอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงบน stage แล้วจริง ๆ รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้หมดเลยครับ
ได้เอาเพลงของจินนี่ไปร้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเห็นแบบว่าสนุกสนานกันมากเลย
呃，Genius，你们不是唱那个主题曲《Genius》的，然后是什么样的感觉？
啊
？Genius， Genius 那个表演，你们也跳他们的歌，然后是什么样的感觉？
Summer Dream 吗？
对，Summer Dream。
呃，因为我觉得《Summer Dream》这首歌非常的欢快，然后跳起来会让我很开心。
อืมน้องบอกว่า Summer Dream สนุกมาก เป็นเพลงที่แบบเต้นไปแล้วก็ joy มากๆเลย
แล้วก็ได้แจมกับพี่แบมแบมด้วย
还有跟班班老师、导师同台一起是什么样的感觉？谁还没回答？
阿玛回答吧。
呃，我觉得很很很好玩，而且那个气氛是我从来没有体验过的，就是台下的观众也在呐喊，然后台上我们就一起疯狂的玩水，然后跟着那个音乐咚咚咚，就很爽。
อ๋อมาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย เพราะว่าได้อยู่บน stage กับพี่แบมแบมแล้วก็คนข้างล่างก็กรี๊ดคนข้างบนก็เหมือนแบบ go crazy กันประมาณนี้น้องรู้สึกว่ามันตุ้งตุ้งตุ้งมันสนุกมากๆ
ผลงานผลงานนับจากนี้ของไทยจะยังไงฮะซิงเกิลต่อไปจะอะไรยังไง
后面的一些作品就来了。
后面最近我们会有几场音乐节在国内跟大家见面，希望有空的朋友可以去到现场支持我们 NexT。
อ๋อ ต่อไปมี spoil ค่ะว่าอาจจะมี music festival อีกรอบหนึ่งที่จีนเร็วๆนี้อยากให้ทุกคนมีโอกาสติดตามหรือว่าตามไปดูที่จีนเลยก็ได้ค่ะ
สำหรับซิงเกิลต่อไปล่ะจะมีเมื่อไหร่อะไรยังไง
出道曲或者是下一首歌大概什么时候出来？
สำหรับซิงเกิลแรกผมรู้สึกเอ่อให้รอติดตามดีกว่าครับ ในทุกช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียขอขออภัยครับโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ TikTok Instagram หรือจะเป็นในทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับ รอติดติดตามได้ทั้งหมดเลยครับ
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ไหมรอติดตามดีกว่าครับ
แนวแนวเพลงคิดไว้หรือยังว่าจะเป็นแบบไหนยังไงจะจะขายความเป็น NexT เลย
曲大概什么风格？
ตอนนี้นึงแล้วกันลูกตอบเป็นตอบคิดไปยังว่า
ในในถ้าสมมติในเรื่องของแนวเพลง
แนวเพลง
แนวเพลงแน่นอนครับว่าจะมีหลายสไตล์มากๆ ซึ่งจะโชว์ในเอ่อสไตล์ของแต่ละบุคคลด้วย ซึ่งแบบรับรองได้ว่าไม่มีเสียใจแน่นอน
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
拍照拍照拍照
ว้าว very hot
看前面看前面
ถ่ายรูปนะคะ Photo please Photo please
Next time.
โอเคค่ะ Camera please One two three โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ